สวัสดีจ้ะเพื่อนๆ มันรู้ๆมานี่ มันเผ็ด spicy I feed you เองเดี๋ยวใส่หูฟังก่อนนะเพื่อนๆนะ สวัสดีจ้ะ มันจะได้ยินเสียง สวัสดีจ้ะเพื่อนๆ วันนี้แพทกินอะไรดูสิเนี่ยตำถาด มีไส้กรอก ลาว แหนม ส้มตำ ผักนิดหน่อย จุ้มกริ้มนะ ลูลู I feed you โอเค เอาให้แมวกินก่อน โอเคไหมล่ะ ไม่ได้กินดีหรอกนะ แต่ละคลิปอะถ้าลูลูจะรู้นะนางจะรู้ว่าจะทำคลิปทำอะไรเงี้ยวนอยู่นั่นแหละ รู้ว่าต้องทำวิดีโอฉลาด อ่ะ ลูลู ลูลูไหม ดูนะ I start spicy แล้ว you cannot eat แล้วนะ My finger จะ go banana แล้ว cannot feed you แล้ว เอาป้อนแมวก่อนนะเพื่อนๆวันนี้อากาศดีมาก อากาศดีสุดๆเลยร้อน ไม่ได้ร้อนมาก อากาศเย็นๆแบบ แดดดีอะทุกทันทุกทีมันจะหนาว หนาวนิดๆ เดี๋ยววันนี้แพทจะปลูกผักซะหน่อย นั่งอยู่ในร่มหน้าดำ นั่งอยู่ในร่มหน้าดำอะไม่สวยเลยอะเออเป็นไรเราไม่สวยขี้เหร่คนมันขี้เหร่อยู่แล้วทำไงมันก็เป็นอย่างนี้แหละ ไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่ง ไม่แต่งก็ไม่สวยบางคนไม่แต่งก็สวยแต่สำหรับโอ้ย spicy เลยเนาะแพทเนี่ยมันต้องแต่ง บางทีแต่งแล้วแม่งยังไม่สวยเลยยังขี้เหร่เลยเห็นไหมเนี่ยดูขี้เหร่ขี้เหร่อยู่ในกล้องเนาะดำจ้ะช่างมันขี้เกียจแต่งหน้าขี้เกียจไป makeup ต่อจะกินแล้วนะลูลูแล้วฉันจะกินของฉันแล้ว ถ้าเธอกินของเธอเองเลย ถ้าเธออยากกินจะกินในถ้วยนี้เลย ไม่ป้อนละมาเพื่อนๆแตงกวาซื้อมาจากตลาดนัดแหนมแหนมมาจากร้านเขมรนะจ๊ะส้มตำแซ่บมากปลาร้านัวสุดๆซื้อน้ำปลาร้ามาจากร้านเขมรถนนสตอรี่โรด ใครอยู่ซานโฮเซ่ ใกล้ซานโฮเซ่ไปมาซื้อได้ เนาะลูก น้ำปลา เขามีน้ำปลาร้าจากไทยมาขายเยอะเลยนะ หลายยี่ห้อเลย มีแซ่บเวอร์ ตำมั่ว แล้วยี่ห้ออะไรไม่รู้ เยอะเหมือนกันแหละ เดี๋ยวนี้ร้านเขมรที่ถนนสตอรี่เขาปรับปรุงใหม่ เขาเอาของไทยมาขายเยอะ พวกนงน้ำปลาลงปลาร้าของไทย ปลาร้าคนไทยอะ แล้วก็ผักแบบไทยๆ มีเพียบเลย ชะอมสดๆ ก็มี แซ่บ น้ำปลาร้าแซ่บเวอร์ แซ่บเวอร์จริงๆ ไม่ได้มาโปรโมทให้เขาเนาะ กินอร่อยก็มาบอกต่อ ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับบริษัทเขาหรอก คือเราชอบ เราก็ว่าอร่อย เราก็ช่วยเขาขาย เขาจะได้ขายดีๆ เราก็มีกินตลอด ช่วยโปรโมทให้ร้านเขมรที่ถนนสตอรี่โรดอะ ที่ซานโฮเซ่อะ เพราะอะไรรู้ไหม อยากให้เขามีลูกค้าเยอะ business เขาจะได้รุ่งเรือง แบบเราก็จะได้มีของกินตลอดไง ถ้าเกิด business เขาขายไม่ดี เขาก็ไม่เอามาขาย เขาก็ business เขาปิด เราก็ไม่มีของไทยกิน เรื่องของเรื่องเลยนะ เรื่องแหนม ซื้อไปร้านเขมร เอาไหม รู้เนาะ ถ้าเราไม่มีของกินแล้ว ของไทยกิน เราหาของกินยากอะ แต่ส่วนใหญ่คนไทยแถวๆ ซานโฮเซ่นี่ก็จะรู้จักนะ ร้านเขมรถนนสตอรี่โรดอะ เป็นร้านเล็กๆ อยู่ในหลืบเล็กๆ เล็กมาก แต่ขอโทษ ของไทยเพียบอยู่เลยนะ มีแต่ของดีๆ ของไทยๆ ทั้งนั้น อร่อย ซื้อมาหลายยี่ห้อ น้ำปลาร้าเอามาลอง เจ้าของตำมั่วกินของเขาอยู่ตลอดอยู่แล้ว ของเขาก็อร่อย แต่นี่มันก็จะอร่อยนวลคนละอย่าง แซ่บกันคนละอย่าง แต่ก็แซ่บทั้งคู่แหละ เออ คือเล็บ น่าเกลียด เล็บปลอม ใช้กาวติด มันหลุดไปสองข้างแล้วเกลียดมาต่อ ปล่อยไป อยู่บ้าน ไม่ต้องลีลามากมาย จะออกข้างนอกก็จะติด ดูไส้กรอก ไส้กรอกซื้อมาจากร้านเขมรเหมือนกันไส้กรอกลาว อร่อยเนื้อ มันน้อยเนื้อเป็นชิ้นๆเลยนะข้างใน ครับอร่อย ไหม My mouth นะ spicy แล้ว cannot another finger is okay ไหมลูลู นางสงสารนาง นั่งเฝ้ารอกิน รอให้ป้อน ให้กินเองก็ไม่กินอีกต้องให้ป้อนแมวเลยเนาะ คือคักแท้ล่ะ นั่งรอให้ป้อน โอ้โห สุดยอด สวรรค์ ส้มตำเผ็ดแซ่บมาก ใส่พริกแบบเป็นกำมือไม่ต้องคิดชีวิตเลยพริกแห้ง แพทน่ะชอบตำส้มตำใส่พริกแห้ง แล้วก็ไม่ใส่กระเทียม เป็นคนตำส้มตำไม่ใส่กระเทียม แพทรู้สึกว่ากลิ่นกระเทียมมันทำให้ส้มตำเซ็ง อะไรมาแลกก็ไม่ยอม พริก หมูฉลงหมูฉลาม ตรงสเต็กไม่สนใจ ครับ โอ้ยเผ็ด เผ็ดมากลูลูเอ้ย ชีวิตเราก็แค่นี้ อยู่เมืองนอกก็มีของอร่อย กิน มีของไทยกิน ครบ ซานโฮเซ่นี่ถือว่าไม่อดอยากเรื่องของไทยกินนะ ถือว่ามีกินอุดมสมบูรณ์ เหมือน LA เลย มันแบบ โอ้ แมลงวัน แมลงวันก็อยากกินด้วย แหนม ไส้กรอกมันจะเผ็ด ไส้กรอกนี่ออกเผ็ดนิดๆ คลิปนี้จะไม่พูดมาก มีแต่เสียงซืดซาดซืดซาดซืดซาด นะ เพราะมันเผ็ด เอากินลึก ลูลูนอนละ นอนเฝ้าแม่กินข้าว มะนาวต้นหลังบ้าน ใช้ของที่มี ไม่ต้องเป็นมะนาวเขียวก็ได้ มะนาวเหลืองก็ได้ เปรี้ยวเหมือนกัน เราต้องหัดใช้ของที่มี ผักแล้วก็กินของที่มี ว่าแพทจะกินหมดไหม แพทเผ็ดอะ โอ้ น้ำก็ไม่เอามากิน ใครเดินผ่านไปผ่านมาแถวนี้ เอ้ย กินแบบมุมมาม โอ้ตายแน่ มะละกอนี่สับเอาเด้อ ขูดเอาไม่อร่อย อืม อืม เอาสับ ใส่มะกอกด้วย ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตงานนี้ มีได้วิ่งรอบบ้านแน่ <laughs> โอ้ยชีวิต ลำบากลำบนขนาดนี้ อืม อืม ชอบกินเผ็ด ซาดิส กินแล้วก็บ่นว่ามันเผ็ดแต่ก็กิน ใส่พริกเยอะรู้ว่ามันเผ็ดแต่ก็ใส่ อืม ชอบทำร้ายตัวเอง มันเลยสนุก เผ็ด แล้วก็กิน อ่ะ อืม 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 เดี๋ยวมา พักเบรกก่อนเผ็ดไปหาอะไร มาใหม่ โอ้จะตาย ไม่ได้เลยมา เผ็ดอะ เพื่อนๆ ตายแน่ ไอศครีมก่อนนะ เหลือหน่อยนึง ของเด็กๆ อืม เผ็ด อืม เอาไหม รู้ว่า อืม เอาไอศครีมไหมลูก ไหม ครีมเยอะ โค้กเยอะ อืม อ่า อืมก็ อืม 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 น้ำนัวมาก เดี๋ยวเก็บน้ำมันไว้ เอาไว้ต้มเส้นขนมจีนขยำ นัวสุด นั่งเฝ้าตลอดแมวฉันน่ะ ไม่ เออบิดขี้เกียจ หันตูดโชว์หน่อยโชว์ตูดหน่อยรู้ๆ โชว์ตูด นั่งอยู่หน้ากล้องนะไม่เห็น นั่งอยู่ตรงนี้ ไม่โชว์ตูดหน่อยอะรู้ๆ นะ นั่งกินข้าวอยู่นางก็หันตูดมาให้ดม ก็เลยบอกว่าหอมดีแล้วบ้าง เผ็ด แต่แซ่บโหอร่อยมาก ไอศครีม อร่อยเนาะ แพทก็ไม่ได้กินไอศครีมนานแล้วนะ ไอศครีมเด็กๆเขากินเหลือครึ่งนึงเลยขอเขามากินบอกฉันเผ็ดฉันขอกินหน่อยได้ไหม ครับ ไอศครีมเวอร์เกน <laughs> ตรงว่าอร่อย ไอศครีมเวเกน จ้ำ แดดดีๆอุ่นๆเนี่ยแมวมันชอบ กินต่อได้อีกนะ บอกให้ เขาได้นี่มา ป๊อปคอร์น ป๊อปคอร์นจากไอ้นี่ ตลาดนัด ไอ้เขาจ้ำขึ้นจ้ำลงมานี่แหละแมวฉันนะ เขาเห็นว่าอะไรเขาจะกินได้ อร่อย คั่วสดๆเลย เออ อยากจะพาไปชมสวน คลิปหน้านะ ชมผัก ที่ปลูกไว้ เพชรไม่ได้ปลูกเองด้วย เพชรปลูกครึ่ง เด็กๆปลูกครึ่ง รอบๆบ้านมีหมดเลย แมลงวัน หมดเลย กินของเขาหมดเลย เดี๋ยวไปซื้อใช้เขาใหม่ ซื้อใช้นี่เขา กินของเขาหมด <laughs> ซื้อเขากินของเขา เนี่ย พูดละ อร่อย ไม่ได้ไปไหน วันหยุดก็ทำอะไรกินอยู่บ้าน ชิวๆ ข้างหลังก็เป็นอ่างจากุซซี่แล้ว เล่นได้ แช่น้ำอุ่น อากาศหนาวๆ แช่น้ำอุ่น ชื่นใจ บอกแล้ว คลิปนี้จะไม่พูด กินอย่างเดียว ไป แซ่บมาก กินไปไม่รู้เท่าไหร่ไหมเนี่ย จัดฉากมาเยอะแยะเลย เพชรเห็นคนเขาจัดฉากมา ของกินเต็มเลย อยากรู้ว่าเขากินหมดมั้ย กินไม่หมดหรอกเนาะ มันเยอะ เห็นเขากินทุเรียนกันโหน่ากินมาก อยากกินทุเรียนอ่ะ ทุเรียนที่เมืองไทยกิโลละ12,000โคตรพ่อโคตรแม่ทุเรียน ทุเรียนบ้าน แพงมาก เห็นเขามารีวิวใน Facebook เต็มเลยทุเรียนโล12,000ขีดละ1,200ใช่ไหม แล้วก็ ไม่อยากจะเชื่อ ทุเรียนแพงเมื่อก่อนทุเรียนที่นี่ขายแพ็คละ10 เหรียญ เดี๋ยวนี้ทุเรียนขึ้นเป็นแพ็คละ20 เหรียญแล้ว ทุเรียนแช่แข็ง แพง ลูลูนางก็วนไปวนมาอยู่ข้างหลังกล้องเลยไม่อยากไปถ่ายนางมาก ไปแล้วเพื่อน ขอตัวไปทำสวนก่อนวันนี้ซื้อผักมาเยอะเลยจะปลูกผัก ซื้อถั่วพูซื้อ มะเขือ ไม่งั้นจะทำคลิปปลูกผักให้ดูถ้าขยัน เล็งไว้แล้วว่าจะปลูกตรงไหน ให้มันเจอแดดตรงนู้นเจอแดดตรงนู้นมีแดด แล้วก็เลาะ มีแดดเอาที่มันแดดส่องเยอะๆแดดไม่ถึงผักไม่โต มะเขือแพทก็ไม่โต ไม่ได้แดด ไม่ได้เรียกบนเขาเนี่ยลมแรงมาก แล้วก็อากาศเย็น ไม่รู้ว่าปลูกผักได้กินหรือเปล่า เพราะข้างบนเขามันเย็นไงอากาศมันเย็นไม่เหมือนข้างล่างข้างล่างมันร้อนปลูกอะไรก็ขึ้น ไปแล้วจ้ะเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย